ไซแต่ไม่รับสายพี่เลยอะน้องจูลี่อะ พี่โทรอยู่ 15 วันแล้วนี่ ไซแต่เพิ่งรับ พันพรือนี่น้อง เปลี่ยนไปไหมนี่ แปลกไปไหมอะ เป็นอะไรอะ บอกพี่แล พี่ข้องใจแล พี่โทรมาถึงอีมาแลว่าพันพรือมั่งเรื่องคณะกรรมการ กกน. อะ ไอ้ศักดิ์มันฉัดพี่พลัดในเขตโทษ มันต้องถูกใบแดงอยู่แล้วน้อง เข้าใจไหม อย่างน้อยๆ ถ้ามันหยิบมาใส่แล้ว มันต้องเหลือง กกน. เนี่ย เข้าใจไหม <coughs> ทนก่อนน้องนะ ทน ทน อย่าเพิ่งมีใครนะ คร่าวพี่เทืองก่อน พี่ก็ทน เหนื่อยมากอยู่นี่ หนาวก็หนาว เจ็บหัว หนาวมากเลยนี่ เจ้าหนี้มามั่งไหมน้อง ฮะ มากเหรอ น้ำแข็งมาไหม เจ้าน้ำแข็งโกเชียงไรมาไหม หยบไปก่อนน้อง ไปไม่มีเสีย เราก็หยบไปก่อน หยบ หยบ หยบไป ไปอยู่ในเลนู้นไป ไปอยู่กับปลาจ้องมองก่อน เงียบคนค่อยขึ้นมาน้องนะ พี่อยู่นี่ก็โซ่ กินข้าวไม่ค่อยได้ ข้าวไม่หรอย แต่นี่น้อง ไม่ค่อยหรอย เพราะว่าเขาไม่ใส่แป้งหวาน โซ่น้องจูลี่ทำไม่ได้ จูลี่ทำหรอย ใส่แป้งหวานทีหนึ่งเป็นสอบ พี่เทืองชอบจัง กินน้ำได้ทีหนึ่งเป็นตุ่ม ผมก็ไม่ต้องหวี เพราะมันร่วงหมดแล้วน้อง แต่ประทับใจฝีมือจูลี่คนนี้เสมอ พี่รักสุดหัวใจกับน้องอะ เหนื่อยวันนี้นี่เพิ่งเสร็จงาน เก็บลูกขบลูกเข้ากันน้อง ได้ตันหนึ่ง เถ้าแก่ให้บาทหนึ่งอะ เขาเก็บตันละบาททีนี้ เดี๋ยวพี่เก็บให้ได้สัก 400 ล้านน้องนะ เดี๋ยวพี่หลบไป โอเค แค่นี้น้องนะ พี่เทืองรักจูลี่นะ จูลี่คิดถึงพี่ไหม คิดถึงพี่ไหมน้อง บอกพี่เถอะน้อง คิดถึงไหม บอกให้ชื่นใจที คิดถึงไหมน้อง จูลี่ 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 เอา แล้ววางไปป่าได้แล้ว